ครับ หลังเดอะวอล์คครับ แยกบัวพุธครับแยกบัวพุธเข้ามาช่วงเดอะวอล์ค อันนี้เขาเรียกหาดอะไรนะ เรียกหาดอะไรนะ ฮะ หาดบัวผุด หาดบัวผุดหาดบัวผุด หลังเดอะวอล์คหลังเดอะวอล์ค ครับ เกาะสมุยครับเกาะสมุย ครับ นี่นะครับ หาดบ่อผุด เกาะสมุยครับ หลังเดอะวอล์ค ครับ น่าจะเป็นต่อกับหาดบางรักครับ หาดบางรัก ต่อเนื่องกันครับหาดบ่อผุด ครับ ครับ นักท่องเที่ยวครับ เที่ยวหน่อย หาดบ่อผุด เกาะสมุยครับ ประมาณนี้แหละครับ ไปครับ หาดบ่อผุด เกาะสมุย ครับ ช่วงเดอะวอล์คครับหลังเดอะวอล์ค ครับ มานี่แหละครับ นะครับ